ลาลา เฮ้ยสร้อยใครอ่ะโอ้โหสร้อยสวยมากเลยโอ้ ทำไงดีอะจะเก็บไว้เองหรือจะไปตามหาเจ้าของดีหรือจะไปให้ครูดีอะ
เฮ้ยตินเจอสร้อยเหรอต้องเอาไปให้ครูหาเจ้าของนะ
เอาไปให้ครูตามหาเจ้าของ เฮ้ย เฮ้ยติงเจอสร้อยนี่เรารีบไปดูแล้ว เฮ้ยติงเจอสร้อยเหรอเอาสร้อยไปแลกเป็นขนมดีกว่าอร่อยก็เยอะเลยไม่ต้องไปหาเจ้าของหรอก เอาสร้อยไปแลกขนมเหรอขนมก็น่ากินนะ
จะไปเชื่อออนิวออนิวมันชอบโกหกต้องให้ครูหาเจ้าของ
ไม่ต้องไปให้ครูหาเจ้าของหรอกเอาไปแลกขนม
อย่าไปเชื่อออนิวเชื่อเราดีกว่า
เชื่อเราไม่ต้องเชื่อลักกี้หรอก
เชื่อเราเอาให้ครูดีกว่า
เชื่อเราไม่ต้องเชื่อลักกี้
เชื่อเรา
เชื่อเราดีกว่า
เชื่อเราสิ
เชื่อเราเฮ้ยคิดออกแล้วครูเคยสอนไว้ว่า
จำไว้นะนักเรียนทุกคนถ้าเราเจอของมีค่าให้เอาไปตามหาเจ้าของหรือไม่ก็เอาไปให้ครูก็ได้ห้ามเก็บเป็นของตัวเองเด็ดขาดเลย
ใช่เอาไปให้ครูไปตามหาเจ้าของเราไม่เชื่อออนิวหรอกอะไรไปครู ครูครับผมเจอสร้อย
เจอสร้อยเหรอโอ้เดี๋ยวครูจะเอาไปตามหาเจ้าของเยี่ยมมากเลยดีมาก
เป็นคนดีเย้